วินาทีที่นุ๊กสุทธิดาปล่อยโฮกลางเวทีหลังเห็นลูกๆทั้งสามคนมาเซอร์ไพรส์ค่ะ หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับนักร้องสาวร่างเล็กสุดฮอตในยุค เก้าสิบ อย่างนุ๊กสุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยาค่ะ เป็นที่รู้จักเป็นนักร้องสังกัด อาร์ เอส โดยมีเพลงฮิตได้แก่ถอนสายบัว จากนั้นก็ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ คือโลกทั้งใบให้นายคนเดียว รับรางวัลตุ๊กตาทองและรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ และได้นักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วยค่ะล่าสุดได้มีการรวมตัวจากศิลปินดังระดับตำนานในรอบเกือบ สิบ ปีค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตในงาน อาร์ เอส Meeting Concert สองพันยี่สิบสอง โดยงานนี้ก็มีนุ๊กสุทธิดาในฐานะอดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ มาร่วมแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ และเวทีนี้นุ๊กสุทธิดาก็ปล่อยโฮค่ะ หลังจากที่ลูกๆทั้งสามคนได้มาเซอร์ไพรส์คุณแม่ข้างเวที โดยงานนี้ด้านนุ๊กสุทธิดาได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณสามหนุ่มน้อยของแม่ที่มาดูแม่นะครับ ก่อนเล่นก็แอบกังวลว่าลูกๆจะมาดูไหม และจะดูจนจบไหม ดีใจจริงๆนะ รักลูกมากครับ รักที่สุด แฮชแท็ก ป่าแป่งผู้ไม่มี ไอ จี สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ